ของสุขภาพหรือว่าการตรวจยึดอำนาจค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่บ้าน แล้วแบบ
North Korean สื่อเกาหลีเหนือได้นำภาพข่าวของนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือวัยสามสิบสองปีออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนแล้วในวันนี้
เฮ้ย มันจะมีบางอย่างที่โซดาแบบเป็นคนที่ทนไม่ได้กับบางอย่าง คือโกทำมาให้กิน
เพื่อสยบข่าวลือทั้งเรื่องสุขภาพและการถูกยึดอำนาจทางการเมืองของผู้นำเกาหลีเหนือนะคะเนื่องจากนายคิมจองอึนไม่ได้เดินทางมาร่วมงานสำคัญระดับชาติถึงสองงาน
แล้วดูทุกคน โอ้ยทุกคนก็รู้ใช่ไหมหลายๆคนจะต้องรู้ว่าโซดาคลั่งชอบกินเต้าหู้มาก แล้วโกไปทอดเต้าหู้นิ่ม
คือวันก่อตั้งพรรคแรงงานเมื่อวันที่
เป็นน้ำจิ้ม
สิบ ตุลาคม
คือแบบ
รวมถึงวันชาติเกาหลีเหนือซึ่งตรงกับวันที่
ทนไม่ได้ชีวิตชอบมากเต้าหู้
เก้ากันยายน โดยหายหน้าหายตาไปกว่า หนึ่งเดือนก็คือตั้งแต่วันที่
โอ้ย
สาม กันยายน หลังไปดูคอนเสิร์ตกับภรรยา
อื้อหือ
จนกระทั่งมีการลือกันไปต่างๆนานานะคะสำหรับภาพข่าวที่สื่อเกาหลีเหนือนำมารายงานเป็นภาพนายคิมจองอึนซึ่งมีไม้เท้าช่วยพยุงร่างกาย
เดี๋ยวโซดาขอตั้ง ตั้งฉาก
เดินตรวจเยี่ยมโครงการที่พักอาศัยกับนักวิทยาศาสตร์เกาหลีเหนือซึ่งอยู่ที่ย่านมีซองที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้
ถ่ายอยากถ่ายเอาไว้ลงเวลาแบบไม่มีคลิป น้ำจิ้ม
ทั้งแวะเยี่ยมชมตึกสถาบันพลังงานธรรมชาติภายในสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
อื ม
การแพร่ภาพผู้นำเกาหลีเหนือครั้งนี้มีขึ้นเพียงสองวัน
คือโซดาเป็นคนชอบกินเต้าหู้มาก
หลังจากที่เอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำกรุงลอนดอนได้ให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติว่านายคิมจองอึนยังมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ทำอะไรก็ได้ชอบมาก อื ม
หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดเจ็ดจุดสี่ริกเตอร์ในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกชายฝั่งเอลซัลวาดอร์นะคะ
อร่อยจุงเบย ชอบมากๆชอบกินน้ำเต้าหู้ชอบกินเต้าหู้ทุกอย่าง อื
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิค่ะ
ม อร่อย
จุดที่เกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะ
บางทีนะ จะลดความอ้วนอะ
อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก
แล้วแบบ
ห่างจากชายฝั่งเมืองอูซูลูตันของประเทศเอลซัลวาดอร์ไปทางใต้ราว
ที่บ้านทำเต้าหู้ลดไม่ได้ กินระเบิด
หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ลึกลงไปใต้ดิน เก้า กิโลเมตรเบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายหรือว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
เป็นคนชอบกินเต้าหู้ แล้วแบบ โกเหมือนชอบแกล้งอะ
ด้านศูนย์เตือนภัยสึนามิภาคพื้นแปซิฟิกประกาศเตือนภัยถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่เป็นอันตรายในรัศมี
เหมือนแบบ เวลาชอบลดความอ้วนใช่ไหมบางทีอะ ก็จะแบบทำ แล้วก็ให้แตก ให้กิน
สามร้อย กิโลเมตร จากศูนย์กลางแผ่นดินไหวครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งของประเทศนิคารากัว
บางทีเอาไปทอด ทำ
ฮอนดูรัส และก็เอลซัลวาดอร์นะคะ
ทำเหมือนกับว่า เหมือนกับว่า
ทั้งนี้เมืองอูซูลูตันเมืองใหญ่อันดับ
เขาเรียกอะไรอะ
ห้า ของประเทศ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงซานซัลวาดอร์ไปราวหนึ่งร้อยกิโลเมตรและก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากแผ่นดินไหวมาแล้ว
ทำ เหมือนแบบสามรสอะไรบ้างพะโล้บ้างอะไรบ้าง โอ้ยอร่อยอ่ะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันหนึ่ง ค่ะ
อืม
ทั้งหมดนี้คือข่าวต่างประเทศนะคะช่วงต่อไปติดตาม Asia Connect ไปดูความพยายามของประเทศอินโดนีเซียนะคะ
จริงๆนะทุกคนแค่เอาเต้าหู้ แบบอ่อนของญี่ปุ่นอะอย่างเงี้ย
ในการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กมาพัฒนาประเทศค่ะติดตามได้จากคุณชุบนะคะ
เต้าหู้อ่อนอันนี้มันจะนิ่มหน่อยอะ แล้วก็ไปทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มไก่อะ
ดิฉันอรอสวัสดีค่ะ
เลิศ เลิศเลยแค่นี้ แต่เนี้ยน้ำจิ้มไม่รู้โกเอามาจากไหน อุ้ย ว้าย ถ้าเห็นลน ดีไม่หกชีวิตโซดา จะอดกินละ เดี๋ยวจะไปแล้วมาถ่ายให้ดู ว่างๆเพราะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แอบแซบมีขนมนิดนึง มีขนมเดี๋ยวจะกินให้ดูเป็นขนม นี่เป็นขนมของพี่แพร เมื่อวานกินไปแล้ว แต่ว่าวันนี้จะกินอีก แงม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  อื้อหือ ตัวนี้มันอร่อยจริงๆยอม เป็นตัวใหม่ เป็นเหมือนตัวใหม่ที่เป็นเหมือนเชิงเค้กบนคุกกี้อะอร่อยมากเลยอะเลิศมากๆ คือมันเหมือนขนมปัง คืออันนี้มันสูตรญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเลยค่ะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นดังมากๆ พี่โจเขา บอกมาว่าเนี่ยของญี่ปุ่นดังมาก พี่โจมาทำให้มันนุ่มกว่าเดิมเลิศมากๆ อื้อหือ กิน กินจุงเบอร์กินกินเต้าหู้แล้วก็มากินขนม โอ้ย ชีวิตมีความสุข อร่อยอ่ะ โอเค เดี๋ยวสดาจะไปกินต่อแล้ว มาถ่ายให้ดูเอาไว้เวลาเผื่อไม่มีคลิปลง หลายๆคนบอกว่าให้โซดาลงไปเถอะลงคลิปอะไรก็ได้อยู่บ้านก็ลงโซดาจัดให้เรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงก็อย่าแบบบีบกันอย่าบังคับกันนะ เขาอยากลงด้วยตัวเขาเองนะจ๊ะ อืม อืม อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบย ไปละบ๊ายบาย